สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจปูทะเลดีๆที่บ้านพี่นกทุกคนนะคะ เมื่อกี้พี่นกกดแล้วทีหนึ่งมันมีเสียงกรีดกรีดก็เลยปิดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พอดี มีแฟนเพจเนาะถามว่าพี่นกมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเนาะพี่นกมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง พี่นกก็เลยมา เล่าให้ฟังดีกว่าเนาะว่า เมื่อวานพี่นกพูดถึง ประโยชน์ของปูทะเลนะคะ เมื่อวานพี่นกพูดถึงประโยชน์ของปูทะเลนะคะก็ ทุกคนก็คงแบบว่าไม่ปฏิเสธเนาะเมนูแสนอร่อยของทุกคนนะน่าจะมีปูทะเลอยู่ด้วยนะคะน่าจะมีปูทะเลอยู่ด้วย วันนี้พี่นก ใส่ตังหู พี่นกใส่ตังหูมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นกเคยอ่านหนังสือนะพี่นกเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับ ของที่เสริม เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เราแบบว่า ดูดีนะทำให้เราแบบว่าโชคดีนะสิ่งที่เสริมทำให้เราโชคดีนะ บางคนก็เป็นผมนะผมบางคนก็จะเป็น ตาเป็นจมูกเป็นปากอะไรอย่างเงี้ยพี่นกนะเป็นหูนะเป็นหู เขาก็เลยบอกว่าให้อาใส่ตังหูแต่พี่นกเป็นคนแบบว่าขี้อายเนอะ เป็นคนขี้อายก็แบบว่าโหยจะใส่ตังหูทีนึงก็แสนยากแล้วบางทีไปทำงานแบบไปทำงานก็ใส่ ขึ้นรถสตาร์ทรถขับรถออกไปได้สักพักหนึ่งเริ่มมีความรู้สึกว่าต้องถอดตังหูออกแล้วมีความดุกดิกดุกดิกแต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่า มาคุยกับเพื่อนๆนะแบบว่าบางทีพี่นกเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งตัวเนาะมีสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะสวัสดีใครเข้ามาเอ่ยทักทายพี่นกได้นะพี่นกกำลังคุยเรื่องตังหูเนาะปกติแบบว่าไม่เคยใส่ตังหูแบบมาใส่ตังหูก็มีความรู้สึกมันก็ดูดีเหมือนกันเนาะดูดีเหมือนกัน วันนี้ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะ ถามมาว่าวันนี้พี่นกมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะพี่นกมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะพี่นกก็จะมาเล่าว่า เมนูแสนอร่อยของหลายๆท่านนะก็คงจะแบบว่ามีปูทะเลอยู่ด้วยนะมีปูทะเลอยู่ด้วยนะคะ
เมนูแสนอร่อยของหลายๆท่านนะก็คงจะแบบว่ามีปูทะเลอยู่ด้วยนะมีปูทะเลอยู่ด้วยนะคะเมนูแสนอร่อยของหลายๆท่านนะก็คงจะ
มีแชร์ นิดนึง ก็ พี่นกก็เลยว่ามาเล่าให้ฟังอีกดีกว่าว่าปูทะเลเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะ มีแบบว่าในปูทะเลเนี่ยมีสารอาหารที่มีคุณประโยชน์กับร่างกายเราเนี่ย เยอะๆเลยเช่น ฟอสฟอรัสเนาะ มีไอโอดีนเนาะมีฟอสฟอรัสเยอะมากมีไอโอดีนเยอะมากนะคะสาร2อย่างเนี่ยก็คือเหมือนเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วสวัสดีค่ะพี่เบน ฝากบอกพี่ชุลีด้วยว่าคิดถึงมากนะคะคิดถึงมาก วันนี้พี่นกก็จะมาคุยเรื่องประโยชน์ของปูทะเลนะคะประโยชน์ของปูทะเลก็ในปูทะเลเนี่ยมีสารอาหาร ไกซีนมีฟอสฟอรัสมีไอโอดีนนะคะสารอาหาร3อย่างเนี่ยมีผลทำให้เขาเรียกว่าอะไร กระบวนการทำงานในร่างกายมนุษย์น่ะทำให้เราเป็นคนมีสุขภาพดีเช่นข้อแรกเลยนะคะไอโอดีนน่ะมันมีผลต่อ การที่ป้องกันโรคคอหอยพอกนะคะป้องกันโรคคอหอยพอกแล้วก็ ต้องป้องกันโรคปัญญาอ่อนนะเป็นโรคอะไรพวกนี้นะคะไอโอดีนนะคือเป็นส่วนสำคัญแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จากการสำรวจของ การสำรวจข้อมูลของแพทย์นะคะของหลายๆท่านว่าการแพ้อาหารทะเลในหลายๆอาหารส่วนใหญ่นะจะแพ้พวก กุ้งพวกหอยปลาหมึก มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่แพ้ปูทะเลนะคะ สำหรับท่านที่แบบว่าไม่อยากเป็นโรคคอหอยพอก ก็รับประทานปูทะเลแทนกุ้งปลาหมึกหอยได้นะคะอันนี้ก็คือในฐานะที่พี่นกอ่ะ ค้น ความรู้ ประโยชน์ของปูทะเลพี่นกก็เลยมีความรู้สึกว่า มา ชวนเพื่อนๆนะคะรับประทานอาหารทะเลแบบง่ายๆนะคะก็ ป้องกันโรคคอหอยพอกป้องกันเขาเรียกว่าอะไรนะ ปูทะเลน่ะมันมีประโยชน์ในเรื่องของ นี่พี่นกทำการบ้านมานะคะเขาบอกว่าช่วยรักษากล้ามเนื้อที่ฟีบที่ฟอนะให้มันมี ดึงดังตึงตังขึ้นมาได้นะคือแบบว่าให้มันสดชื่นให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงได้นะคะก็มีผลต่อการ ทำงานที่ดีของระบบประสาทเนาะมีผลต่อการทำงานที่ดีของระบบประสาทนะคะ ช่วยกระตุ้น ประสาท ช่วยกระตุ้นความจดจำและการเรียนรู้ของเรานะคะช่วยกระตุ้นการจดจำและการเรียนรู้ของเรานะคะ ช่วยรักษาอัตราการเต้นของหัวใจเราให้ปกติได้ด้วยนะ ก็ ช่วยให้ไตขับถ่ายของเสียได้ดี ช่วยให้ไตขับถ่ายของเสียได้ดีนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ในปูทะเลเนี่ยมีสาร ช่วยไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีหน้าที่เป็นเหมือนทหารเนาะในร่างกายเราเนี่ยมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะคะแต่ละชนิดทำงานร่วมกัน เหมือนเป็น ทหารดูแลเซลล์นะคะดูแลร่างกายเราไม่ให้ป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะไม่ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บหลายโรคเลยเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ โรคร้ายต่างๆที่เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ดูแลต่อต้านไม่ให้เกิดโรคร้ายได้นะคะเม็ดเลือดขาวมีความสำคัญต่อร่างกายมนุษย์ต่อเซลล์ของเรานะคะซึ่ง มันมีสารอาหารสำคัญนี้อยู่ในปูทะเลนะคะพี่นกก็มาเล่าให้ฟังนะคะ อีกอย่างหนึ่งใน ที่พี่นกกล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะว่าใน ปูทะเลนะคะมีธาตุไอโอดีนเนาะมีธาตุไอโอดีน ช่วย ป้องกันโรคคอหอยพอกนะคะจะสังเกตแบบว่าพี่น้องทางเหนือของเรานะคะพี่น้องทางเหนือทางอีสานที่แบบว่าห่างไกลอาหารทะเลนะคะแล้วก็คือแบบว่าก็จะเป็นโรคคอหอยพอกกันเยอะนะคะเด็กๆต่างๆนะใน เหมือน ที่อยู่ห่างไกลทะเลนะจะไม่ได้รับประทานของทะเลนะคะก็จะเป็นโรคคอหอยพอกกันเยอะนะคะเหมือน การทำงานของระบบประสาทระบบสมองต่างๆก็แบบว่าไม่สมบูรณ์เนาะ ก็ ตอนนี้คือในสถานการณ์ที่แบบว่าไปมาหาสู่ยากเนาะมันก็กลายเป็นว่ามีการค้าขายออนไลน์พี่นกก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่แบบว่ามี พี่น้องเนาะทำฟาร์มปูทะเล เกิดทุกคนเลยพี่นกก็มีการส่งอาหารทะเลเป็นแบบส่งไปให้เพื่อนคนนู้นส่งไปให้เพื่อนคนนี้นะคะแล้วก็มีแบบว่า เพื่อนน้องชายเพื่อนพี่นกก็คือแบบว่าสนใจที่รับประทานอาหารทะเลก็พี่นกก็มีปูทะเลนะคะก็ส่งไป สวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่เข้ามานะคะใครเอ่ยทักทายพี่นกได้นะคะพี่นกจะได้มีเพื่อนคุย ก็ มาเล่าเรื่องโปรโมชั่นเนาะคือแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีลูกค้าเนาะไลน์มาถามพี่นกมีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่นกมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง พี่นกตอนนี้พี่นกก็แบบว่ามีปูไซส์3ขีดไซส์4ขีดตอนนี้มีเยอะเลยก็คือแบบว่าไซส์3ขีดก็คือน้ำหนักประมาณ3ขีดขึ้นไปนะส่วนใหญ่3ขีดครึ่งแต่ไม่ถึง4ขีดนะอันนี้เรียกว่าเป็นปู3ขีดนะพี่นกทำเป็นโปรโมชั่น8ตัว8ตัว899ส่งฟรีนะคะอันนี้เป็นปูฟิตสดนะคะใช้สำหรับเอาไปผัดเอาไปแกงจะอร่อยมากนะคะ ถ้าปูที่จะเอาไปผัดเอาไปแกงนะคะพี่นกก็จะฟิตสดไปให้เพราะว่าตอนเราเอาไปผัดเนี่ยมันจะเข้าเครื่อง ได้ดีกว่าปูที่ต้มไปนะคะ ก็ตอนนี้พี่นกมีทำโปรโมชั่นเป็นปูไซส์4ขีด4ตัวนะคะ899ไซส์ เป็นปูนึ่งสุกพร้อมรับประทานเลยนะคะก็ มีไซส์3ขีดนะคะไซส์3ขีด7ตัว899อันนี้ก็นึ่งสุกพร้อมรับประทานแต่ว่ามันจะมีไซส์3ขีด8ตัว8ตัว 899นะคะ8ตัว899อันนี้เป็นปูฟิตสดนะคะเป็นปูฟิตสด สำหรับเอาไปผัดเอาไปแกงนะคะ จะอร่อยกว่าปูที่ต้มไปแล้วนะคะก็หากท่านใดมีความสนใจโปรโมชั่นชุดนี้ก็ทักทายพี่นกมาได้นะคะพี่นกก็จะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะก็จะถึงลูกค้าวันศุกร์ พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะก็จะไปถึงลูกค้าประมาณบ่าย บ่ายของวันเสาร์นะคะวันบ่ายของวันเสาร์ เมนูอาหารแสนอร่อยของหลายๆคนนะเมนูอาหารแสนอร่อยของหลายๆคน ก็น่าจะมีปูทะเลรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนเนาะน่าจะมีปูทะเลรวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนพี่นกก็ไปทำการบ้านมาว่าปูทะเลนะมีประโยชน์อะไรบ้างนะก็อยากแบบว่า ให้แบบว่าประโยชน์ของปูทะเล มันคุ้มค่าคุ้มราคาที่ลูกค้าจ่ายเงินนะประโยชน์ของปูทะเลให้มันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ลูกค้าจ่ายเงินนะคะ สมัยก่อนจะกินปูทะเลทีหลายๆท่านก็จะมีความรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะมันยุ่งยากแบบว่าต้องไปนั่งภัตตาคารอาหารปูทะเลเนาะ ภัตตาคารอาหารทะเลต้องไปสั่งปูทะเลผัดผงกะหรี่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ มีการ ส่งสินค้า ส่งเช้าถึงเย็นนะแต่ว่ามันก็เลยไปเยอะนะส่งเช้าก็จะถึงเย็นหมายถึงว่ามันก็จะมี error เวลานะคะตามสถานการณ์ก็จะเป็นประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้เนาะกว่าจะถึงบ้านลูกค้าแต่อันนี้คือส่งภายในวันเดียวถึง มีแบบส่ง วันนี้ช่วงบ่ายนะคะไปถึงพรุ่งนี้ช่วงบ่ายอันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกกว่านะคะถ้าเป็นกลางคืนมันจะค่อนข้างดึกไปนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่สั่งปูทะเลพี่นกก็จะแบบว่ามีแบบฟิตสดนะมีแบบฟิตสดแล้วก็ มีแบบนึ่งสุกอันนี้ให้แจ้งวัตถุประสงค์มาเลยนะคะว่าลูกค้าอยากเอาปูทะเลไปรับประทานแบบไหนนะคะแบบถ้าเอาไปนึ่งเอาไปต้มสุกรับประทานจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะก็แจ้งพี่นกมาได้เลยพี่นกจะนึ่งต้มมาให้เรียบร้อยเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าหากท่านใดมีความจะต้องการเอาไปผัดหรือเอาไปแกงเมนูต่างๆที่หลายๆท่านถนัดนะคะก็แจ้งพี่นกมานะคะพี่นกก็จะฟิตสดไปให้นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเข้าเครื่องมากกว่าปูที่ต้มนึ่งไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่เข้ามานะคะก็ พี่นกก็อยากให้ลูกค้าทุกคนนะคะรับประทานปูอย่างมีความสุขนะคะอร่อยแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายเงินนะคะให้บอกวัตถุประสงค์นะคะว่าอยากเอาไปผัดเอาไปแกงหรือว่าอยากเอาไปนึ่ง ต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็พี่นกก็จะ วันนี้พี่นกก็มาเล่าเนาะมาเล่า มีความแบบว่า ใส่ตังหูไม่เคยใส่มีความรู้สึกใส่ตังหูก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรเนาะ พี่นกก็อยากมาเล่ามาบอกนะว่า ปูทะเลนั้นมีประโยชน์อะไรบ้างนะปูทะเลมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ คือหลายๆท่านอ่ะคือรับประทานอาหารที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อสัตว์บางครั้งเนื้อสัตว์บางประเภทนะคะมันก็มีเชื้อโรคเนาะ อาหารทะเลก็เป็นทางเลือก ที่แบบว่า อีกทางเลือกหนึ่งที่มีเชื้อโรคบ้างไหมเนี่ยคือพี่นกก็บอกว่าไม่ได้ว่ามัน 100% แต่ว่ามันก็มีน้อยกว่า เนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆนะคะ ก็ ปูทะเลก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเป็นเขาเรียกว่าคนจีนนิยมเนาะคนจีนนิยมกินปูทะเลนะคนจีนนิยมกินปูทะเลว่า ปูทะเลเนี่ยก็จะ มีประโยชน์ วิธีการเลือกปูทะเลนะวันนี้พี่นกก็ดูมาว่าวิธีการเลือกปูทะเลเลือกยังไงก็คือ ปูทะเลจับหงายนะตรงมันจะมีร่องหน้าอกปูนะซ้ายขวามันจะมีร่องหน้าอกเนี่ยก็คือแบบว่าเขาจะกดดูนะคะกดดูถ้ามันแน่นๆเนาะมันแน่นๆมันไม่ผุบลงไปนะก็แสดงว่าเป็นปูที่แน่นนะเป็นปูที่แน่นแล้วก็ มีคราบสีเหลืองๆนะมันก็บ่งบอกว่ามันมีการลอกคราบแล้วนะมีการลอกคราบแล้ว การลอกคราบหลายๆครั้งของปูนะส่งผลทำให้ในตัวปูนะมีสารอาหาร เข้มข้นเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้ามปูทะเลสองข้างนะก้ามปูทะเลสองข้างนะมันจะไม่เท่ากันนะมันจะมีใหญ่ข้างเล็กข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าปูตัวนั้นนะมีการลอกคราบแล้วอีกเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนก้ามหลุดไป แต่ละข้างของปูนะก้ามมันจะหลุดไปไม่เท่ากัน มันก็จะใหญ่อันไหนที่มันหลุดไปก่อนมันก็จะใหญ่อันไหนที่หลุดที่หลังเนาะมันก็จะเล็กกว่าอีกข้างนึงอันนี้คือสังเกตนะคะถ้าสมมติใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ปูทะเลนะก็จะเห็นได้ง่ายนะคะว่าพี่นกก็เพิ่งสังเกตนะจริงๆล่ะ สมัยก่อนนะพี่นกก็เป็นเด็กนะก็กินปูทะเลก็กินไปไม่ได้สังเกตอะไรมากมาย โตมาก็ไปทำงานในกรุงเทพนะแล้วก็ไม่ได้ ดูเรื่องปูทะเลแล้วก็คือจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้กินเนาะแค่อยู่กรุงเทพนะคะ ก็พอถึงเวลาตอนนี้คือแบบ มาเป็นแม่ค้าขายปูทะเล ก็มีความสังเกตไปปูทะเลมีประโยชน์อะไรบ้างเราจะได้มาเล่าให้แฟนเพจของเราฟังนะคะว่าการกินปูทะเลเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคา มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรบ้างนะ วิธีการเลือกปูทะเลเลือกแบบไหนนะคะและการรักษาปูทะเล ส่งไปถึงผู้บริโภคแบบไหนที่ทำให้แบบว่ายังคงความอร่อยนะคะเนื้อ ปูยังหวานแล้วก็มีคุณค่าอาหารไปจนถึงลูกค้านะคะ แบบไหนที่จะเอาไปทำผัดแกงถึงจะอร่อยนะคะพี่นกก็บอกว่า พี่นกก็ฟิตสดไปให้นะคะ ฟิตสดไปให้ ไปถึงลูกค้าเนี่ยยัง พี่นกก็ใส่น้ำแข็งไป แล้วไปถึงลูกค้าก็ยังมีน้ำแข็งอยู่นะคะก็คือทั่วประเทศไทยลูกค้าอยู่ตรงไหนก็คือสามารถสั่งปูทะเล ของพี่นกได้นะคะ ปูทะเลจากฟาร์มนะคะทนายฟาร์ม เจ้าของฟาร์มเป็นทนายนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำอาชีพทนาย มาทำบ่อเลี้ยงปูทะเลนะคะทำฟาร์มเลี้ยงปูทะเลก็มี เป็นแบรนด์สินค้านะคะก็เพื่อความอ้างอิงได้เนาะเพื่อความอ้างอิงได้ว่า ปูทะเลมีที่มาที่ไปนะคะมีที่มาที่ไปมีการรับประกันคุณภาพเราส่งสินค้าไปให้ลูกค้าแล้วถ้าสมมติว่าคุณภาพไม่เต็มเปอร์เซ็นต์หรือว่า ไม่เป็นที่เหมือนที่คุยกันคือมันไม่ตรงปกเนาะก็มีการ ชดเชยได้นะคะมีการแจ้งมาได้ถ่ายรูปแจ้งมาได้นะคะพี่นกก็ มาคุย จริงๆแล้วอ่ะตื่นมาตอนบ่ายเนาะตื่นมาตอนบ่ายมีเพื่อนโทรมาปลุกเนาะว่ามี โปรโมชั่นอะไรบ้างก็เลยมีความรู้สึกว่า ดีดขึ้นมาเลย <laughs> ดีดขึ้นมาเลยก็อยากจะมาเล่านะว่า ประโยชน์ของปูทะเล มีอะไร มีแร่ธาตุอะไรในปูทะเลนะบางทีคลิปเก่าอาจจะหลายท่านอาจจะไม่ได้ดูนะคะพี่นกก็มาย้ำว่ากินปูทะเลน่ะมันไม่ได้เสีย เงินเปล่านะคะมันคุ้มค่าคุ้มเงินที่ท่านจ่ายมาแน่นอนนะคะว่าในปูทะเล มีฟอสฟอรัสมีไอโอดีน มีแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยทำให้ร่างกายเรามีเป็นคนสุขภาพดีนะมี สารที่เข้าไปช่วย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวโอ้โห เม็ดเลือดขาวนะสำคัญมากนะมีช่วยแบบว่าเป็นทหารเนาะคอยดูแลร่างกายเราคอยดูเซลล์ เม็ดเลือดขาวมีหลายประเภทเลยเม็ดเลือดขาวแต่ละประเภทก็จะทำงานร่วมกัน ช่วยกันสู้รบนะไม่ให้เชื้อโรค เชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปทำให้เราเกิดโรคร้ายนะคะ สามารถต้านทานป้องกันโรคร้ายได้มากมายเลยนะคะเม็ดเลือดขาว ถ้าเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีประสิทธิภาพนะคะก็พี่นกก็มาเชียร์เนาะบางคนอ่ะก็คือแบบว่าไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อวัวไม่กินเนื้อหมูนะคะไม่กินเนื้อไก่พี่นกก็ยังเหลืออาหารทะเลนะคะยังอาหารทะเลหลายท่านก็จะมีแพ้กุ้งแพ้ หอยแพ้ปลาหมึกนะแต่ว่าจากการสำรวจนะคะว่าปูทะเลน่ะ มีคนแพ้ปูทะเลน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้น ให้รับประทานปูทะเลแทนนะเพื่อเราจะได้ไม่เป็นโรคคอหอยพอกนะคะเราไม่เป็นโรคเนาะแล้วเราก็เป็นคนมีร่างกายแข็งแรงนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้เราเป็นคนมีสุขภาพดี พี่นกก็ คุยซ้ำไปซ้ำมาเนาะก็คือแบบว่าอยาก เชิญชวนนะอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะให้แบบ ดูแลสุขภาพนะคะก่อนที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะดูแลก่อนเลย อย่างน้อยๆเรา สถานการณ์ตอนนี้เราไปฟิตเนสไม่ได้นะไปออกกำลังกายที่ไหนไม่ได้นะก็ออกกำลังกายเบาๆที่บ้านเราเช่นการ ฮูลาฮูปนะการฮูลาฮูปหรือว่าตัวเหยียบอะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านเรานะทำให้เราได้เหงื่อนะคะก็ สวดมนต์การสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นการออกกำลังกายนะการสวดมนต์ไหว้พระเป็นการออกกำลังกายการอ่านหนังสือก็เป็นการออกกำลังกาย พี่นกก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่พยายามดูแลร่างกายนะไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคือเป็นคนที่ปลดเกษียณแล้วเป็นคนโสดนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีครอบครัวแต่ว่า มีความคิดแบบอยากจะทำอาชีพเพื่อที่จะให้เรา มีงานทำได้อยู่แบบไม่เบื่อนะคะก็มีรายได้ด้วยเนาะก็ ขอบคุณแฟนเพจอาหารทะเลดีๆที่บ้านพี่นกนะคะพี่นกก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นปูทะเลดีๆที่บ้านพี่นกนะคะตอนนี้พี่นกก็มาเป็นโฟกัสขายปูทะเลนะเป็นแอดมินให้น้องชายนะน้องชายพี่นกคือเจ้าของฟาร์ม ทนายฟาร์มนะก็ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในระหว่างที่พี่นกคุยอยู่นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาหลังจากที่พี่นกคุยจบแล้วก็พี่นกก็อยากมาแบ่งปันนะมาแชร์มาบอกข้อมูลสิทธิประโยชน์ของปูทะเลเนาะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ โปรโมชั่นของที่พี่นกทำตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีปูไซส์3ขีด4ขีดต้องการแบบต้มสุกหรือว่าต้องการแบบว่าฟิตสดไปเพื่อที่จะเอาไปผัดไปแกงก็แจ้งมานะคะเพื่อที่จะได้รับประทานปูทะเลอย่างอร่อยและมีความสุขคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ปูทะเลไม่ได้แพง กินไม่ยากอีกต่อไปนะคะปูทะเลส่งตรงถึงหน้าบ้านทุกท่านทั่วประเทศไทยนะคะ ด้วยความรัก ทนายฟาร์ม อาหารทะเล ที่ทุกคนคู่ควร ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ